สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์ครับผมวันนี้ครับ พาทุกท่านมาชมกับ Honda Jazz 1.5 RS ครับผมคันนี้ นี่เลยครับหน้าตาแบบนี้นะหล่อๆแบบนี้นะ Honda Jazz 1.5 RS นะครับผมย้ำเลย คันนี้ครับราคา 489,000 บาท รายละเอียดต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยอยากให้ติดตามดูกันให้จบนะครับผมคันนี้นะลองดูกัน นะครับผมเริ่มกันเลยนะครับ มาที่ในส่วนของด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าครับตัวนี้ครับนี่เป็น LED แล้วนะ ไฟนะครับผมเป็น LED รวมกับตัวกระจังหน้าครับเป็นสีดำเงา พร้อมด้วยโลโก้ RS นะครับแบบนี้เลย ตัวสเกิร์ตด้านล่างครับ ตรงนี้เป็น Kevlar นะนี่นะคู่กับไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ สวยๆนะนี่ดุมาก เป็น Kevlar นะครับผมในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะ ต่อมาครับ มาต่อกันในส่วนของล้อครับ คันนี้ครับจะได้เป็นล้อขอบ 16 นะล้อขอบ 16 ยางปี 23นี่ครับ นี่นะยางปี 23 นะครับ ยางต้นปี 23 นะ แบบนี้ครับดอกหนาๆใช้ได้อีกยาวๆเลย นะครับ ตรงนี้ครับกับ Honda Jazz ถัดมาครับ กระจกครับ เป็นกระจกดำครับผมแบบนี้ ตัดกับตัวรถสีเทา นี่ครับแบบนี้เลยสวยๆให้ดูดิครับเหลี่ยมสันของตัวรถ แบบนี้ครับเหลี่ยมสันของตัวรถ ทรงสวยๆนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านในกันเลยดีกว่า ครับผมไปดูในส่วนของด้านในกันสักนิดนึง ด้านในครับตัวนี้จะเป็น ในส่วนของ เนี่ยให้ดูแผงประตูก่อน นี่นะครับแบบนี้ครับแผงประตูครับ รอยอาร์คต่างๆครับนี่ครับรอยเม็ดอาร์คนะ ครบๆครับ สวยๆ นี่ครับ ตัวควบคุมกระจกครับเป็นออโต้หนึ่งครับ ตัวนี้กระจกเป็นพับไฟฟ้านะครับผม ให้ดูกัน เบื้องต้น เดี๋ยวนี้จะให้ดูกันในส่วนของโครงสร้างก่อน ที่นี่ครับเรารับประกันครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับผม แกะกันเลย นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือฝั่งด้านคนขับนะครับผม ให้ดูครับรอยเม็ดอาร์คนะครับครบๆสวยๆครับ นี่นะแบบนี้เลย ทำไมต้องแกะให้ดูครับอันนี้คือ ที่เรา รับประกันรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มี ต่อ จมน้ำชนหนักนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้ครับ รอยเม็ดอาร์ตเนี่ยจะบ่งบอกถึง ความสมบูรณ์ของรถได้นะครับว่ารถเกิดอะไรมาบ้างถ้ารอยยังอยู่ครบเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีเหตุอะไรมา ต่อมาครับขออนุญาตเปิดไฟตรงนี้นึง นี่ครับรอยน็อตประตูนะครับผม เดิมๆครับไม่มีแกะนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย สติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม นี่ครับไล่ไปดูในด้านในขอได้ในส่วนของฝั่งคนขับก่อนนะครับผม ภายในครับเป็นเบาะผ้าครับ ลายสีส้ม แบบนี้ครับมีแอร์แบ็กด้านข้างนี่นะอย่างนี้ แบบลายผ้าสวยๆ ตัวนี้ก่อนส่งมอบครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้อยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วง นะครับผม ถัดมาครับเข้ามาในดูในส่วนของ ตัวพวงมาลัยครับเป็น multifunction นะครับผมแบบนี้ลงมา multifunction นะครับผม หน้าจอครับ front เครื่องเสียง เดิมโรงงานนะครับผมมาแบบนี้ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อย สารคู่มือครับ นี่ครับ มีครบนะครับผม นี่นะครับ อาจจะ นี่ครับลำดับที่หนึ่งนะครับผมแบบนี้รถสวยๆแบบนี้ครับ อยากให้ติดตามดูกันไม่อยากให้พลาดกันไป ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตลองสตาร์ทเครื่องสักนิดนึงนะครับผม ไหนๆเข้ามาภายในแล้ว ตัวนี้เป็น push start นะครับนี่นะ ด้านนี้ นี่กุญแจนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องดูกันสักนิดนึง เรียบร้อยครับสตาร์ทเครื่องแล้ว ในส่วนของ front นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ สวยๆ นะครับผมให้ดูกัน นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับรอบเดิน นิ่งๆ เลขไมล์ครับ นี่นะครับ เลขไมล์ครับ169341นะครับผมคันนี้ก็ใช้ ตกเดือนละประมาณ 2,000 กว่าโลนะครับผมรถอายุประมาณ5 ปี ตัวนี้ สมเหตุสมผลครับตัวเลขไมล์แล้วก็สภาพรถ นี่ครับแอร์ดิจิตอลนะครับผม นี่นะ ตัว โอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของแอร์นะครับผม ส่วนของ เครื่องเสียง ไปที่หน้าเมนูก่อน นี่นะครับ
ที่ท่านอยู่ใกล้ที่สุดดูได้เลย
เสียงอะไรเปิดได้ปกติ
กรณีถ้า
นะครับผม เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับผม ก็จะให้ดูกันครับประมาณนี้กับตัว Honda Jazz ครับ 1.5 RS บวกครับคันนี้ นั่งสบายครับตัวนี้ ABS นี่หลายจุดเลยอันนี้ให้ดู นี่นะครับ ที่เสา A นะครับผม แล้วก็ด้านหน้านะครับผมนี่ แล้วก็ที่เบาะด้วย นี่ครับ ตัว นี่ครับ บังแดดด้านหน้า ไฟสองแผ่นที่ ไฟกลาง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของเกียร์ มองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ให้ดูในส่วนกล้องถอยหลัง นี่ครับ ประมาณนี้นะ ก็ความเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรมากพร้อมใช้อยู่แล้วครับสำหรับตัว Honda Jazz คันนี้ ช่องเก็บของต่างๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ภายในครับผ้าหลังคาก็สะอาดเรียบร้อยดีครับ ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ นี่นะ ให้ดูแบบนี้ สวยๆครับ พร้อมใช้ เบาะภายในครับ เรียบร้อย อันนี้ถ่ายจากด้านในนะครับผม ตัวแจ๊สในเบาะพับได้หลายคนรู้อยู่แล้วครับผม เดินทางไปไหนครับ คุ้มๆครับ ประหยัดประหยัด ไปกันได้หลากหลายคนนะ สนุกสนาน แล้วก็ อเนกประสงค์ครับค่อนข้างอเนกประสงค์ อันนี้เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าสักนิดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับผม อันนี้ครับ เช่นเคยครับ แกะให้ดูกันเลยนะครับผมตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะพอเห็น ชัดนะครับ นี่ครับ นี่นะ อันนี้ในส่วนของประตู หลังฝั่ง คนนั่ง นะครับผมแกะให้ดูกันไป ตัวแผงประตูครับ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ รอยอาร์คอะไรต่างๆ อยู่ครบ คันนี้ครับ ล้อหลังครับแวะมาสักนิดหนึ่งนี่แบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกครับแล้วส่วนในส่วนของล้อหลังเนี่ยเป็นดัม ตัวนี้มีสปอยเลอร์มานะครับผมแล้วก็ ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้ ตัวกระจกเดิม นี่นะครับ กระจกเดิมนะ แล้วก็โลโก้ RS ครับ ทางด้านขวา เปิดด้านหลังมาครับผม ตั้งแต่ด้านข้างครับมีไฟสวยๆของตัว Honda Jazz นะครับผม แบบนี้เลยแล้วก็ตัวหัวน็อตต่างๆครับเรียบร้อยสวยงามไม่มีขยับ นะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ นี่ครับลงมาด้านล่าง ก็อะไรต่างๆนะครับนี่ให้ดูข้างนอกเผื่อไม่ทัน รอยเม็ดอาร์คต่างๆครับค่อนข้างสมบูรณ์ ไฟท้ายสวยๆตัวนี้มีกล้องหลังนะครับผมแล้วก็ให้ดูครับ เปิดไว้ครับไม่ต้องห่วงครับไม่มีซุด ไม่มียวบนะครับผม แบบนี้ครับ โอเค ก็ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังสักนิดหนึ่ง ตัวนี้ด้านหลังครับ diffuser ด้านหลังเนี่ยตรงเซอร์หลังเนี่ยสวยมาก กับตัว RS นะครับผม 1.5 RS ใน diffuser หลัง สวยมากๆครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้เลย สำหรับ Honda Jazz นะครับผม ถัดมาครับเรามาดูกันต่อเลย นี่ครับ ฝั่งคนนั่งนะครับอีกด้านหนึ่ง เช่นเคยครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆครับเห็นกันชัดๆแบบนี้อยู่แล้วไม่ต้องเล็งมาก นี่ครับ ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับผมนี่นะ รอยเม็ดอาร์คนะครับผมเห็นกันชัดๆภายในครับ ตัวเบาะครับนี่ครับ พวกนี้เราทำความสะอาดให้อยู่แล้วครับก่อนส่งมอบนะ ใครสนใจครับหาอยู่ครับกับ Honda Jazz ครับ 1.5 RS นะครับผมคันนี้ครับ ปี 18 นะครับผมสีเทาดำ นี่ครับสนใจครับติดต่อมาได้เลย นะครับผม แล้วเมื่อกี้เหมือนจะลืมเดี๋ยวขอย้อนกลับไปทางนี้หนึ่งแล้วกัน ไม่อยากจะให้หลุดพลาดไป ด้านหลังครับในส่วนของ ยางอะไหล่นี่ แม่แรงยางอะไหล่นะครับผมตรงนี้นะ นี่นะครับผม ไม่อยากปล่อยผ่านนะอันนี้ เมื่อกี้ขออภัยด้วยครับลืมเลย มาต่อครับในส่วนของ ฝั่งคนนั่งครับผม นี่นะครับแผงประตูครับสวยๆครับ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆครับ นี่ครับแกะดูเลย นี่อันนี้คือฝั่งคนนั่งนะครับผม เนี่ย รอยเม็ดอาร์คครับใสๆครับ นี่นะประมาณนี้ครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมแบบนี้ นี่ได้มาดูเลยหัวน็อตเป็นไงครับ เรียบๆครับสวยๆ นี่ครับเช่นกันครับด้านล่างนะหัวน็อตประตูดูถึงแผ่นเพจครับนี่ครับ อยู่ครบนะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับตัว Honda Jazz 1.5 RS ครับคันนี้ครับ Honda Jazz 1.5 RS นะครับผมปี 18 นะไมล์160,000ปลายราคาครับผม 489,000 บาทนะครับผมคันนี้นะ วิ่งเฉลี่ยอยู่เดือนละ 2,000 กว่าๆเท่านั้นเอง นี่ครับรถใช้งานมาจะประมาณนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้อีกสักอย่างหนึ่ง อันนี้พลาดได้ไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องสักครู่ครับ มาต่อครับในส่วนของห้องเครื่องครับนี่ฮะทะเบียนนี้นะ7ไก่เลียง8103ครับผมถูกต้องถูกคัน นะครับผมห้องเครื่องด้านบนครับนี่มี แผ่นกันความร้อนอะไรเนี่ยอยู่ครบหมดนะ เดี๋ยวเราจะ ไล่กันไปเลยนะครับผมในส่วนของด้านบน นี่นะครับ หัวน็อตต่างๆนะ แบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆครับสติ๊กเกอร์มีนะครับนี่นะ นี่ครับ หัวน็อตต่างๆแบบนี้นะครับผมให้ดูสติ๊กเกอร์ บาร์โค้ดอะไรอยู่ครับแผงจิ้งหรีดครับไม่มีแตกนะครับไม่มีกรอบ คมครบๆนะครับ หัวน็อตด้านขวาครับไล่มาเลย นี่ครับ แบบนี้ครับสังเกตดูครับพวกรอย ที่เช็คเกอร์เช็คไว้ครับยังมีอยู่นะ นี่นะครับ สวยๆเลยค่อยๆดูกันไป รอย mark ต่างๆครับยังมองเห็นได้อยู่นะ นี่นะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยครับตรงนี้ นี่ครับ รอย mark ต่างๆนะครับให้ดูกันเลย สวยงามครับแบบนี้ ภายนอกภายในครับ ตัวรถครับพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับคันนี้ 1.5 RS ครับคันนี้ราคา 489,000 บาทนะครับผม ผ่อนประมาณเดือนละ 8,000 ต้นๆนะครับผมคันนี้นะครั้งนี้ทั้งนั้น ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเคยนะครับผมแบบนี้ใครหารถอยู่ครับไม่อยากให้พลาดกันกับ Honda Jazz ครับตัวนี้ 1.5 RS นะครับผม ปี 18 นะครับผมคันนี้ ครับสวยๆแบบนี้ครับไม่อยากให้พลาดกัน Honda Jazz 1.5 RS ครับ ราคา 489,000 บาทครับสนใจโทรเข้ามาเลยที่ 0835462870 ครับเจี๊ยบครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ 0835462870 เจี๊ยบนะครับผม ยินดีให้บริการให้คำแนะนำครับ ปรึกษากันก่อนครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ มาคุยกันก่อนครับทำความเข้าใจด้วยกัน นะยังไงโอกาสเป็นของคุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วครับใครติดต่อเข้ามาก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อน เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับและการติดตามสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ